ก็ คงจะปิดบ้านเงียบแต่ ยิงขึ้นฟ้าแล้วล่ะค่ะ
เขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ก็เพิ่งจะเหตุการณ์นี้น่าจะประมาณเหตุการณ์นี้เป็นครั้งที่สองมั้งคะ
ที่สอง
แต่เมื่อคืนนี่ประมาณเที่ยงคืนอ่ะ มันมีเสียงเหมือนกับจุดพลุ
ที่บ้านเขาเหรอครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนึกว่าเป็นเสียงจุดพลุนะคะประมาณนี้
ก่อนหน้านี้เขาก็คลั่งแบบนี้มาก่อนหน้านี้เหรอคะคุณป้า
ก็มีโวยวายค่ะมีโวยวายอาละวาด ด่าคนข้างบ้านมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาอยู่คนเดียวไหมครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
เป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับ
ก็ไม่นะคะ ปกติก็ไม่เห็นเขาเป็นอย่างนี้
แต่ที่คลั่งหนักๆก็คือวันนี้
จ้ะ
ที่มากสุด
ครับ
แต่เมื่อคืนเขามีอาการเป็นยังไงนะคะคุณป้าก่อนที่จะมีอาการคลั่งแบบนี้ค่ะ
ใช่ ก็คงจะ เหมือนอาการเหมือนคนเมาอ่ะ
อืม
ก็อย่างประมาณนั้น
อืม
แต่เขาก็ไม่ออกนอกบ้าน
เราเคยพูดจาเขาคุยรู้เรื่องไหมครับสารวัตร
ปกติถ้าคุยกัน ร้านค้าที่เขาไปซื้อของก็คุยกันรู้เรื่องค่ะก็ทักทายกันปกติ
ครับ ก็ไม่มีอาการอะไร
ไม่มีค่ะ
ครับเมื่อเช้าเห็นบอกมีเจ้าหน้าที่พยายามจะเอาตัวไปรักษาตรงนี้เรารู้ไหม
ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาเอาตัวไปรักษาหรือเปล่าแต่เห็นเขามายืนจับกลุ่มกันอยู่ตรงนี้
ครับ
หลังจากว่าเสียงปืนเงียบไปเขาก็มาเรียกว่าสารวัตรพวกผมมาช่วยมาคุ้มครองอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีการโต้ ก่อนที่เสียงปืนจะดังเนี่ยกลุ่มนี้เข้าไปคุยกับสารวัตรยัง
อันนี้ไม่เห็นค่ะ มาเห็นตอนนี้ว่าเสียงปืนเงียบแล้วก็เปิดประตูออกมาก็มี นายตำรวจยืนนอกเครื่องแบบยืนอยู่ประมาณตรงนี้ 5-6 คน
ก็พยายามจะพูดคุยกับเขาตอนเขาขี่รถวนไปเนี่ยเขายิงปืนประมาณกี่นัดครับ
ค่ะ ก็น่าจะประมาณ 3-4 นัด
ขับรถวนมอเตอร์ไซค์แล้วยิงเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม พอจะทราบไหมคะว่าก่อนหน้านี้เขามีปัญหาส่วนตัวหรือว่าเครียดสะสมอะไรจากเรื่องไหนยังไง
ไม่มีค่ะ ก็เห็นเขาไปทำงานปกติ
อืม
เช้ามาก็ขี่รถซื้อบุหรี่ร้านค้าแล้วเขาก็ไปทำงานปกติ
อืม
คือก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่จะอะไร
ไม่มีค่ะ
เขาอยู่ที่นี่มานานยังคะ
เขาอยู่ที่บ้านกับ
คนเดียวค่ะ นี่ก็อยู่คนเดียวไม่มีครอบครัว
อาศัยอยู่คนเดียว อยู่มานานยังคะ
ก็น่าอยู่มาเป็นปีแล้วล่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีครอบครัวมีอะไรไหม
อืม
อยู่คนเดียวมาตลอด
มีเพื่อนแวะมาสังสรรค์ที่บ้านอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่เห็นมีนะคะก็มีแต่รถเขาคันเดียวจอดอยู่ตลอด
ส่วนใหญ่จะไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวหมดเลย อืม
กลัวไหมครับเมื่อเช้านี้
โอ้ ใจ หล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยค่ะ
อืม
แม่ก็ถามว่าอะไรลูกอะไรเห็นมีดเดินเดินเหมือน ทำอะไรไม่ถูกอ่ะตกใจค่ะ
ตอนที่เขายิงปืนแล้วเราก็ปิดบ้านเลยนะครับ
ค่ะปิดบ้านเลยลูกก็ นอนอยู่ข้างบนว่าแม่เสียงอะไรหรอเสียงเขายิงปืนลูกอย่าออกไปนะห้ามลูกไม่ให้ออกจากนอกบ้าน
ครับ
กลัวนี่ยังตัวยังสั่นอยู่เลย
อืม
ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
จะเป็นเพื่อนบ้านแล้วกันนะ
อืม เสียงปืนดังขึ้นตั้งแต่8 โมงเช้าเลยเหรอคะ
ประมาณ 8:30
8:30เห็นเมื่อคืนก็มีจุดพลุอะไรพวกนี้เหรอคะ
ประมาณเสียงเหมือนเสียงดังเหมือนจุดพลุไปนัดหนึ่ง
เมื่อคืน
ค่ะประมาณเที่ยงคืน
ตอนประมาณกี่โมงเที่ยงคืน
เข้ามาหาป้าโดยแบบเหมือนประชิดตัวซึ่งทำป้าตกใจอ่ะป้าก็บอกว่าอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเข้ามาก็จะเหมือนว่าแบบ เหมือนป้าดึงคอเสื้อป้าอยู่อะไรประมาณเนี้ยว่าแบบเหมือน ค่ะเหมือนว่าในลักษณะว่าถ้าเข้ามาเนี่ยป้าจะร้องนะอะไรแบบประมาณนั้นนะแล้วก็คือมีการดึงคอเสื้อขึ้นมาเนี่ยค่ะ แล้วก็เขาก็ให้เจ้าหน้าที่ผู้หญิง เข้ามาโอบกอดแล้วว่าใจเย็นๆนะป้าอะไรทำนองเนี้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้วก็ชาร์จเลย
อืม
ค่ะไม่มีการ ถามอะไรทั้งนั้นนะชาร์จป้าก่อนเลยแล้วนายกก็ยังไม่มานะคะ ตอนนั้นน่ะขณะนั้นน่ะนายกยังไม่ได้เดินทางมาถึงเลย เขาก็บล็อกบ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วป้าก็พยายามดิ้นรนอ่ะเพราะว่า ไอ้ลักษณะการที่เขาอุดจมูกอุดปากป้าน่ะ
อ่า
มันทำให้ป้าน่ะมีวูบไปชั่วหนึ่งตอนที่ล้มลงอะค่ะก็เหมือนว่าเรามีความรู้สึกว่าเราหายใจไม่ออกแล้วมันก็เลยเหมือนวูบลงไปอะค่ะ
ค่ะทำไมเขาถึงได้อุดปากเราอะคะคือคุณป้าตะโกนหรือร้องอะไรหรือเปล่า
ยังไม่ได้ร้องอะไรเลยค่ะยังไม่ได้พูดอะไร
คือหมายถึงว่าเขาชาร์จคุณป้าเสร็จก็คือเขาปิดปากเลย
ปิดปากเลยค่ะ
อ่า
มันเป็นการชาร์จที่แบบคือ เขาบล็อกทั้งจมูกทั้งปากเราเพื่อไม่ให้เราตะโกนอะ
เออ
แต่ในขณะที่เราอะ ถูกลากเข้าไปในซอกเล็กๆซึ่งรูปร่างป้าเนี่ยก็คือเป็นคนตัวใหญ่
อ่า
แล้วก็เป็นคน แบบคือไงอ่ะมันก็แก่แล้วอะเนาะมันจะไปสู้แรงผู้ชายกับผู้หญิงสองสามคนได้เหรอมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
มันมีเจ้าหน้าที่ผู้ชายอ่ะ เหมือนตอนนั้นนะคือป้าจะขาดสติอ่ะแล้วเขาก็ข่มขู่ป้าว่าห้ามเรานะอะไรอย่างเงี้ยคือตะเบงเสียงใส่ป้าไงป้าก็เลยโมโห
อ่า
คือตอนนั้นอ่ะป้ามีโมโหละ ป้าก็ตะโกนด่ามัน
ค่ะเห็นมีช่วงหนึ่งป้าก็หยุมหัวเจ้าหน้าที่เหมือนกันคือตอนนั้นคือ
ใช่ค่ะตอนนั้นอ่ะป้าล้มลงไปแล้วค่ะคือเราเซแล้วเราหาที่ มันหาที่อะไรไม่ได้อ่ะป้าก็ ขยุ่มหัว น้องที่เป็นตำรวจผู้หญิงนั่นแหละค่ะ แต่
ตอนมีช่วงหนึ่งจังหวะหนึ่งภาพข่าวมันออกมาเหมือนเขาเอาร่มบังไม่ให้ถ่ายได้ตอนนั้นคุณป้าถูกกระทำอะไรคะตอนนั้น
นั่นนะคะ ใช่ตอนนั้นคือเป็นจังหวะที่ป้ากำลังเหมือนเราจะไม่มีแรงแล้วเราจะหมดลมหายใจอ่ะแล้วเขาก็แบบเหมือนเอา บังเอาไว้บังเอาไว้เพื่อไม่ให้แบบ ไม่ให้เห็นภาพที่ว่าเขากระทำรุนแรงกับเราอ่ะคือ คือมันเป็นการที่แบบว่า จะทำร้ายป้าโดยที่แบบเขาจะรู้ตัวหรือเขาไม่รู้ตัวเราไม่รู้นะแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่า พยายามบีบเราให้เราหายใจไม่ได้อ่ะคือยังไงก็ได้แต่ว่าให้เหมือนนายกผ่านไปอ่ะเข้าไปโดยดีโดยที่ไม่สนใจประชาชนอย่างเราอ่ะว่าถ้าเกิดมึงตายหรือว่ามึงจะหายใจได้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องของคุณอ่ะ มันก็เป็นประมาณนั้นนะคะ
ถามจริงๆค่ะคุณป้าขออนุญาตนะคะคืออยู่อายุมาจนถึงป่านนี้
ค่ะ ค่ะ
เคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เป็นครั้งแรกไหมคะที่ถูกกระทำโดยที่ ตัวเองไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรผิดอะค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่นับจากว่าป้ามีอายุได้60 62เนี่ยนะคะ ก็เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกแล้วก็เกิดในพื้นที่บ้านป้าซึ่งแบบลูกป้าแล้วก็คนรอบข้างอ่ะก็ตกใจในภาพที่แบบมันเกิดขึ้นอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าแบบ ตำรวจของเราอ่ะซึ่งลงมาทานข้าวร้านป้าหรือว่าคนนั้นคนนี้ซึ่งเรารู้จักอ่ะจะทำร้ายป้าได้ขนาดนี้ แค่เราต้องการพบนายกแค่นั้นเอง เราไม่ได้ต้องการไปร้องทุกข์หรือว่าไปชูหรือว่าไปทำอะไรเขาเราแค่อยากจะไปพูดความในใจของเราแค่นั้นเอง
การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะนอกจากความรู้สึกโมโหที่เกิดขึ้นแล้วคุณป้ายืนยันได้เลยไหมว่ารู้สึกหวาดกลัวไปด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีการข่มขู่ป้าในตอนที่อยู่ใน ซอกแคบอะค่ะที่ตอนเอาร่มบังจะ มีผู้ชาย คนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจแล้วก็เอาด้านในอ่ะเข้าด้านชื่อนะคะป้ายแขวนคอเอาเข้าข้างในเพราะป้าพยายามมองชื่อเขาว่าเขาคือใครเพราะเขาพยายามทำร้ายป้าไง
เขาทำยังไงคะ
เขาบีบแขนป้าแบบพยายามให้มันแบบ ให้แบบคือยังไงก็ได้ให้ป้าแบบทรุดให้ได้เพราะว่าบีบทั้งสองมือสองข้าง ในตอนนี้คือมือก็ยังบวมอยู่อะไร
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online